สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เจอกันกับพ่อเปากับน้องโชกุนนะครับคลิปนี้นะครับน้องโชกุนกำลังเล่นว่าวสนุกเลยทุกคน ดู โอ้โห นะครับผมวันนี้น้องโชกุนก็มาเที่ยวที่วังน้ำเขียวนะครับผมวันนี้ก็31ธันวาใช่ไหมครับผม
ใช่ ธันวา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
2026
นู่นนะครับมากางเต็นท์กันนะครับผมคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่2นะครับผมพอดีตอนนี้น้องโชกุนเจอลมนะครับทุกคนชอบมากเลยลื่นว่าวโอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะไปเก็บว่าวเพราะลมมันยังไม่มี
ใช่ลมมันมาพอดีใช่ไหมน้องโชว์ม้วนลงมาให้เพื่อนๆดูม้วนสายเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ปล่อยดูทุกคน นี่ นะครับว่าวตัวนี้พ่อเปาซื้อให้แค่90กว่าบาทเองเนาะนะครับผมสั่งมาน้องโชว์สาวมาเลยสาวมาเลยนี่แล้วก็ตัวม้วนโลนะครับทุกคนโอ้โห ชอบมากชุดนอนยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
<laughs> ดูนะครับทุกคน
อุ้ยจะเข้าต้นไม้
อุ้ยจะเข้าต้นไม้จะเข้าต้นไม้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขยับไปอีกขยับไปอีก ขยับไปอีกครับขยับไปอีกโอ้ โหเอาแล้วทุกคน
เมื่อกี้จับเอาไม่รอด
โอ้โหขึ้นสูงจริงนะครับทุกคนนู่น นู่นเกือบชนพระอาทิตย์เกือบชนพระอาทิตย์แล้วโอ้โห
มันอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากเลย
เกือบชนพระอาทิตย์แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยม้วนเข้าม้วนเข้า โอ้โหชอบมากนะน้องโชว์แบบ เราไม่ได้แบบเจอพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับผมพ่อเปาสั่งให้
โอ้ยจะเข้าต้นไม้
น้องโชว์ นะครับผมยังไม่เคยได้มีโอกาสได้วิ่งแบบนี้วันนี้โอ้โห จูใจมาก นะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผมที่นี่ นี่บ่อน้ำเขียวนะครับผมชื่อไร่อะไรนะครับผมชื่อ ร้านอะไรนะ
ยายล่ำไร
อ๋อ ชื่ออะไรนะครับผม
แล้วทุกคนจำได้แต่ยายล่ำไร
อ๋อ <laughs> ร้านแคมปิ้งนะครับผมยายล่ำไรนะครับผมตัวนี้อยู่วังน้ำเขียวทุกคน บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็พื้นที่เยอะนะครับผมตอนนี้พี่ๆก็กำลังเริ่มทยอยมาแล้วนะครับพอดีเมื่อคืน น้องชกุลก็พักอยู่ที่นี่นะครับผมน้องชกุลจะพักอยู่ที่นี่3 คืนเลยนะครับทุกคน วิวดีมากดูว่าว นี่ที่ชอบนะน้องโชว์ได้ว่าวมาด้วยโอ้โห คือสูงมากทุกคนจะชนพระอาทิตย์แล้วจะชนพระอาทิตย์แล้วโอ้โหดูท่าดูท่านะครับผมดูท่าคนปล่อยว่าว สงสัยได้เล่นกันทั้งวันใช่ไหมครับผม ดูน้องโชว์ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะอันนี้เล่นแต่เช้าเลยนะครับผม วันนี้เอาให้แบบจุใจเลยใช่ไหมโอ้โหดูเพื่อนๆนี่ใครชอบเล่นว่าวเหมือนน้องโชกุนนะครับผมพิมพ์คอมเมนต์บอกน้องโชกุนหน่อยนะเล่นว่าวอะไรนะครับน้องโชว์มีว่าว2ห้องด้วยใช่ไหม
มีตัวอยู่
ใช่แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่นะครับผมมันไม่มีพื้นที่
มันต้องใช้พื้นที่เยอะ
ใช่ต้องใช้พื้นที่เยอะดีนะพ่อเปายังติดว่าวตัวนี้มาให้ด้วย นี่ได้มีโอกาสได้สัมผัสแรงดึงว่าวของจริงนะครับทุกคน โอ้โห
ให้มันติดลมแบบนาน
ชอบมาก ชอบมากติดเนี่ยติดลมนานมากใช่ไหม
ๆใช่
นู่นทุกคนโอ้โห วิ่งแล้ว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  โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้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 ลมเริ่มหมดอ๋อถ้าลงต่ำลมมันก็จะเริ่มหมดใช่ไหมครับผม
ต้องปล่อยถึง
ลมมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม โอ้โห แบบนี้เลย นะครับ โอ้โหเดี๋ยวน้องโชเอาลงมาให้เพื่อนดูว่าวหนูหน่อยเอาลงมาให้เพื่อนดูว่าวหนูหน่อย มาแล้วทุกคนเดี๋ยวให้น้องโชกุนนะครับผมเดี๋ยวให้น้องโชกุนค่อยๆเอาลงมา นี่ นี่นะครับเดี๋ยวให้น้องโชกุนเอาลงมาให้ดูนะครับผม ว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วทุกคนว้าวเครื่องบินน้องโชกุนโอ้ยเบามากนะครับผมตัวนี้เบามากนะเจอลมนิดเดียวนะครับก็สามารถขึ้นได้แล้ว นี่โอ้โห ตัวเท่าน้องโชกุนเลยนะครับทุกคนอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวเท่าน้องโชกุนเลยนะครับพี่
เมื่อกี้แบบโคตรสนุกเลย
ใช่ตัวเท่าน้องโชกุนเลยสนุกไหม
สนุกครับ
โอ้โหเมื่อกี้ติดลมนานมากใช่ไหมครับลูก
นาที ชั่วโมงนึงอะ
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมน้องโชกุน แบบเล่นอยู่ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอ้โหเอาลองตั้งเทียบกับน้องโชว์ลองตั้งเทียบดู ว้าวสูงเกือบเท่าน้องโชว์เลยนะครับทุกคนน้องโชว์ชอบมากเลยนะ
จะปล่อยก็ ไปปล่อย
ใช่ใช่เมื่อกี้มันมีลมด้วยแต่ว่าข้างล่างลมมันไม่ค่อยดีใช่ไหมครับผม
ไม่มีเลย
แต่ถ้าปล่อยขึ้นสูงนะติดลมด้วยใช่ไหมครับผม
ตอนเช้าลมมันอยู่ข้างล่างแต่ตอนเที่ยงเที่ยงมันจะ
<laughs> โอ ใช่โอเคใครชอบว่าวเหมือนน้องโชกุนนะครับผมก็ขอคนละ1เม้นต์1แชร์ก็ได้เนาะ
ใช่
นะครับผมคลิปนี้น้องโชกุนก็มากางเต็นท์ได้เล่นว่าวด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวน้องโชกุนนะครับขอไปอาบน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ใช่นะครับผมยังไงก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับทุกคน
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆรอมาชมกันเลยครับ